อันนี้ก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ว้าว สวัสดีค่ะ
เอาของมาส่ง อย่ามาไกลเด้อ
โอ้ ป้าแจ๋ว พี่แพ้ป้าแจ๋วเอากับข้าวมาส่งจ้ะ จ้า วางไว้นั่นแหละ หนูสิลงไปถ่ายคลิป <laughs> เออ เราต้องห่างไกลนะคะ แต่บ่เป็นหยังนะคะ ห่างๆ
อันฝากมาเอาเด้อ
จ้า
ไปแล้ว
บาย ไปดูบรรยากาศออฟฟิศนะคะ แต่ว่าก็ใส่แมสนะคะ บ่เป็นหยัง ขึ้นมาก็ใส่แอลกอฮอล์ไปโลด กับกดแอลกอฮอล์ เนี่ยค่ะ โอ้ย มดแดงก็สิเจาะกับโอ้ย ขอบคุณนะคะ ปื๊ดปลาเผา อื้อหือ ทุกคน ป้าแจ๋วส่งมา ขอบคุณมากๆ ค่ะ มดแดงเกือบเจาะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณป้าแจ๋ว แต่ว่าใกล้กันไม่ได้นะคะ เอาไว้กินตอนแลงนะคะ น่าจะเอาไว้กินตอนแลง เพราะว่ากินข้าวของกะอิ่ม ทรงผมเป็นแบบนี้ ออฟฟิศกะ บรรยากาศกะซื่อๆ บ่ค่อยมีไผออกมาเฮ็ดหยัง เพราะว่ามันแบบว่า มันเงียบนะคะ ปกติก็บ่เงียบดอก แต่พอเหตุการณ์แบบนี้ก็เงียบนะคะ ปกติ โอ้ย แต่มีคนอยู่ครัวอยู่ ทำไมไม่ใส่แมสกันเลย เออ กินแล้วค่ะ อุ้ย บ่ใส่แมสกันเลยบ่
ไม่ ที่ไม่ใส่เพราะว่าอยู่ด้วยกัน กินข้าวนำกัน
อุ้ย
บ่ใส่
นึกว่าล่ะ ใกล้กันไม่ได้ เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราที่เราพี่เขาอยู่นำกัน ก็เลยแบบว่าไม่ใส่แมสก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะ น่าจะเป็นนะคะ My God โอเค ใส่แมสอยู่นะคะ ป้องกัน ป้องกันแบบว่ามิดชิด น่าจะไม่มีใครอยู่ออฟฟิศนะคะ เพราะว่าแม่นกยังบ่กลับมา แต่ใครเปิดเพลงอะไรไม่รู้ นักดนตรีหรือเปล่า อุตส่าห์ว่าสิเฮ็ดเวทีเฮ็ดไลฟ์สดปีใหม่วันที่ 8 โอ้ย ที่มีเหตุการณ์เชื้อโควิด โอ้ย โควิดนี่บ่หายจักเทื่อ ตอนนี้ก็คือต้องใส่แมสออกมาข้างนอกแล้วตอนนี้ ไม่มีใครอยู่ออฟฟิศนะคะ โอ้ย นี่เดี๋ยวรองเท้าฉันเห็นแล้ว เมื่อไรสดหารองเท้าบ่พอ อันนี้เขาก็น่าจะอยู่ในห้องกันหมดแล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> เขาหิวข้าวออกมากินอะไรประมาณนี้ พี่แคทมีเหรอ อ๋อ พี่แคทมีอยู่นี่บ่ พี่แคทมี อ๋อ พี่แคทมีอยู่นี่บ่ สวัสดีค่ะ โอ๊ย
ลูกสาวพี่แคทมีเองหนู
เราก็ใส่แมสนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ
เราต้องใส่แมสเหรอ
ต้องใส่แมส
อาบน้ำ
ห้องนี้มีใครอยู่บ้างคะนี่
สองคนนี่แหละแม่หนู
อ๋อ
สองสาว
แม่คิงก็อยู่นี่ใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ กับพี่แคทมี่ค่ะ
อ๋อ ลงมาถ่ายบรรยากาศค่ะ ว่าใครอยู่บ้าง พี่แคมก็อยู่นี่ใช่ไหมแม่
พี่แคมก็อยู่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วลูก กลับมา
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
แสดงว่าต้องอยู่นี่โดดเลยบ่แม่
แจ้งเลย 7 มื้อแล้วลูก
ยังมาต้อง 7 วันค่ะ
ของหนูก็รอผลอยู่ รอผลอีก
หนูไปตรวจอันนั้นใช่ไหม PCR ใช่ไหม
ไม่รู้ คือเขาจะเอาไปห้องแล็บ คือเมื่อวานนี้เขาสวอปสองครั้ง เขาแหย่สองครั้ง
แล้วก็เอิ้นผลนั่น
เอาไปตรวจแล็บบ่จ๊ะ แม่น แล็บนี่คือชัดเจนเลยแม่นบ่พี่แคทมี่
แม่น แล็บเป็นชัดเจน 100%
ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นก็อยู่ที่แล็บ
บ่พ้อก็คือบ่เป็น คันพ้อก็คือเป็น
อ๋อ แต่ไอ้บิ๊กแหละคือบ่ตรวจแล็บ แต่ว่าลาวขึ้น 2 ขีดเด้
แสดงว่านั่นเป็นแฮงแล้วไง
โอ้ แม่นบ่
แสดงว่านั่นเป็นแฮงแบบชัดเจนแล้วอ่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ บัดทีนี้ โอเคค่ะ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ บ๊ายบาย สู้ๆ ค่ะ เราคุยกันแล้วก็ห่างกันนะคะ ตอนนี้ก็แบบ มาอาบน้ำบ่พี่แคทนี่ ยังได้บ่เนาะ อันนี้บิ๊กว่าสิเฮ็ดเป็นคาเฟ่ คาหยังนี่ล่ะ ทำเป็นคาเฟ่อะไร อะไรสักอย่างนะคะ จำไม่ได้ โอ้ย น้ำก็เป็นแต่ลงไปเถอะเนาะ โอ้ บรรยากาศดีจังอะ อยากมานอนเล่นดิ แต่ก็ย้านตกดิ โอ้ย โอ้ย เสียว เขาน่าจะยกไปแม่นบ่ เขาน่าจะสร้างอย่างนี้แล้วก็ยกไปไว้ตรงที่พี่บิ๊กไปหาปลาตอนนั้นที่เขาจะเอายกดินขึ้น โอ้ย ตื่นเต้นทุกคน กักตัว 14 วันไม่มีอะไรทำ ไลฟ์สดก็ไม่ได้ทำ โอ้ เลิศ เลิศ เลิศมาก เงินก็บ่ได้หา โอ้ย โควิด ไม่ชอบโควิดเลยนะ เงินก็บ่ได้หา ไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์สด โอ้ย เบื่อดิ จะกลับขึ้นไปเทิงบ้านแล้วค่ะ มาถ่ายบรรยากาศนะคะ แล้วก็อยู่กักตัวกินยาอยู่เทิง เฮาก็แบบเซฟตัวเองเท่าที่จะเซฟได้ แล้วก็ทำพื้นฐานไว้ก่อนนะคะ กินยาพื้นฐานไปก่อน กันไว้ก่อน จะเป็นหรือไม่เป็นก็กินไว้ดีที่สุดนะคะ นี่เด้ ที่บิ๊กลงไปหาปลามื้อนั้น ไอ้บิ๊กลงไป ไอ้บิ๊กก็บอกว่าเมื่อยโต เจ็บโต เพราะว่าไอ้บิ๊กแบบบ่เคยหาปลามั้ง หรือว่าอาจจะเคยอยู่ แล้วก็เลยมาหา บัดทีนี้ มันก็ย่างทางขี้ตม มันก็ย่างยาก ทั้งแล่นจับปลา ทุกคนก็น่าจะเห็นในไลฟ์สด ก็เลยเฮ็ดให้แบบเมื่อยล้าร่างกายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอเมื่อไลฟ์สดแล้วปุ๊บ เมื่อยว่าซั่น เมื่อยโต อยากสิตรวจ คือคุณหมอบอกว่า มื้อนั้นนะ มื้อที่ซุมหนูกลับมาจากงานต่างจังหวัดนะจ้า วันที่ 1 มั้ง ตรวจ ก็บ่เป็นอิหยังเด้ ไม่มีไผเป็นหยังเลย แล้วไอ้บิ๊กก็มาตรวจวันที่ 3 อีก ไอ้บิ๊กว่าสิตรวจให้ได้ แต่หมอก็บอกว่า 2-3 วันค่อยจะตรวจ แต่ไอ้บิ๊กว่าอยากตรวจ บัดทีนี้มันก็เลยเป็น ขึ้น 2 ขีดตั้งแต่ไอ้บิ๊กเลยตกใจมากทุกคน แต่พี่บิ๊กก็มีไข้อยู่นิดนึงนะคะ อันนี้ก็ขึ้นบ้านแล้วนะคะ บรรยากาศก็เงียบๆ แต่ว่าอยู่ครัวมันเป็นเวลากินข้าว เขาก็เลยบ่เงียบกัน My God ทั้งบ้านก็เงียบสงบสงัด ไปมาแล้วแม่ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ คือลงไปนะ เห็นพี่แดนเซอร์เขามาเฮ็ดกับข้าว เขามาเฮ็ดกับข้าวกิน แต่ว่าเขาก็ไม่ใส่แมสกันหรอก เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันไหม เขาว่า เพิ่นอยู่นำกันแบบ ก็บ่จักคนดอก สามสี่คน ก็บ่เห็นไผเลย <laughs> บ่เห็นไผอีกละ พี่แคทมี่ก็นอนอยู่ในออฟฟิศกับแม่คิงนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ กลับไปเบิ่งบรรยากาศก็เงียบๆ นั่นแหละ แต่ว่าลงไปอาจารย์สันก็เปิดเพลงสุดฤทธิ์ได้ไหม <laughs> เปิดเพลงกับอันคอนวอยกับอิหยัง เปิดเพลงเสียงดัง
เอ็มเหรอ
เหมือนจะแบบว่าบ้านพักผ่อนนี่อย่างแบบนี้แหละมั้ง ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็จะมาถ่ายให้เบิ่งตลอดๆ นะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง อาการเป็นยังไงนะคะ ว่าจะเป็นหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย